แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ เทศกาลเที่ยวพิมาย 2568 วันที่ 31 ตุลาคม 2568 รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลเที่ยวพิมาย 2568 พิมายเฟสติวัล 2025 ภายใต้ธีมโชว์ชิมแชะ ที่จัดขึ้นบริเวณหน้า อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีผู้เข้าร่วมแถลงข่าวทั้งจากภาครัฐและประชาชน นายอำเภอพิมาย ผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครราชสีมา และผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งตัวแทนจากชุมชนพิมาย ร่วมงานกว่า 500 คน ในงานแถลงข่าวมีการแต่งกายชุดไว้ทุกข์สีดำ พร้อมยืนแสดงความอาลัย ต่อพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ งานพิมายเฟสติวัล 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-9 พฤศจิกายน 2568 โดยมีกิจกรรมสำคัญ เช่น การแสดงแสงสีเสียงในชุดการแสดงนิรมิตกรรม อารยธรรมแห่งศรัทธา วิจิตรลีลา วิมายนาฏการตา ที่จะถ่ายทอดตำนานและความรุ่งเรืองของปราสาทหินพิมาย นอกจากนี้ยังมีตลาดย้อนยุคโบราณจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง อาหารท้องถิ่น และผลิตภัณฑ์ชุมชน สำหรับไฮไลท์ของงาน มีการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ 8-9 พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการประชันฝีพาย พร้อมทั้งการสืบสานประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวพิมายและภาคอีสาน งานพิมายเฟสติวัล 2025 จัด ณ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย บริเวณลำน้ำจักราช อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 5-9 พฤศจิกายน 2568 แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าเลยเลือดหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงาม สถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวันตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าเรานั้นรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย